นิทานเรื่องแรงศรัทธาของย่าแก้ว การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางภูเขาและทุ่งนา มีหญิงชราผู้ยากไร้คนหนึ่ง ชื่อว่าย่าแก้ว แม้จะยากจนขัดสนปัจจัย แต่ย่าแก้วมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง วันหนึ่ง วัดในหมู่บ้านได้ประกาศจัดพิธีหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่ชาวบ้าน ทุกคนต่างร่วมมือกันบริจาคทรัพย์สินเงินทอง เพื่อใช้ในการหล่อพระพุทธรูปองค์สำคัญนี้ ย่าแก้ว เดินทางมายังวัด พร้อมกับเหรียญสตางค์เพียงเหรียญเดียวที่แกมี แม้จะเป็นเงินเพียงเล็กน้อย แต่ก็เป็นสิ่งที่ย่าแก้วสามารถหาได้ด้วยความเต็มใจ แกเดินเข้ามาที่หน้าโต๊ะบริจาค และยื่นเหรียญนั้นให้กับชายหนุ่มที่ทำหน้าที่เก็บเงินบริจาค หนุ่มนั้นรับเหรียญมา แต่ในใจก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ เขาคิดว่าเหรียญเดียวนี้คงไม่มีค่ามากเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับทองคำเงินจำนวนมากมายที่คนอื่นๆนำมาบริจาค เขาก็เก็บเหรียญไว้ในกระเป๋าเสื้อ แต่แล้วก็ลืมมันไป ในที่สุดเหรียญนั้นก็หล่นหายไปอย่างไม่ได้ตั้งใจ เมื่อถึงวันที่ต้องหล่อพระพุทธรูป ช่างผู้ชำนาญได้เริ่มทำการหล่อขึ้น แต่เมื่อหล่อเสร็จ พระพุทธรูปกลับมีรอยแตกร้าว ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไป ไม่ว่าช่างจะพยายามเท่าใด พระพุทธรูปก็ยังคงแตกร้าวทุกครั้งที่หล่อขึ้นมา พระเถระผู้เป็นเจ้าอาวาสของวัด เห็นเหตุการณ์นี้แล้ว ก็รู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ธรรมดา ท่านจึงนั่งสมาธิเพ่งพิจารณาและตรวจดูเหตุแห่งปัญหา ในที่สุดท่านก็เห็นภาพของย่าแก้วและเหรียญสตางค์เพียงเหรียญเดียวที่แกได้นำมาบริจาค พระเถระจึงเรียกประชุมชาวบ้าน และถามว่ามีใครได้ขัดศรัทธาของใคร หรือทำสิ่งใดที่อาจทำให้เกิดความไม่บริสุทธิ์ในงานนี้หรือไม่ ชายหนุ่มผู้รับบริจาคเริ่มนึกถึงเหรียญสตางค์ของย่าแก้ว ที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญและทำหล่นหายไป ในที่สุดเขาจึงยอมรับและสารภาพกับพระเถระ พระเถระจึงสั่งให้ทุกคนช่วยกันค้นหาเหรียญสตางค์ของย่าแก้วจากทุกซอกทุกมุมในวัด และหลังจากค้นหากันอยู่หลายวัน ในที่สุดพวกเขาก็พบเหรียญนั้นอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องเก็บของ เมื่อได้เหรียญนั้นมา พระเถระจึงสั่งให้ช่างนำเหรียญสตางค์ของย่าแก้ว ใส่ลงไปในเบ้าหล่อพระพุทธรูปอีกครั้ง คราวนี้พระพุทธรูปที่หล่อขึ้นมาไม่มีรอยแตกร้าวอีกต่อไป กลับงดงามสมบูรณ์แบบอย่างที่ควรจะเป็น และเหรียญของย่าแก้วก็ได้ติดที่หน้าผากขององค์พระพุทธรูปองค์นั้น ราวกับเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาที่แท้จริง เมื่อชาวบ้านเห็นดังนั้น ทุกคนต่างสำนึกในความศรัทธาที่บริสุทธิ์ของย่าแก้ว แม้จะเป็นเพียงเหรียญสตางค์เหรียญเดียว แต่ด้วยความตั้งใจและศรัทธาที่แกมี มันกลับมีพลังมากพอที่จะทำให้พระพุทธรูปองค์ใหญ่หล่อขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์งดงาม นี่คือเรื่องราวของย่าแก้ว ผู้สอนให้ทุกคนได้เห็นว่า ศรัทธาที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนของทรัพย์สินที่บริจาค แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจและความตั้งใจที่ไม่มีใครสามารถขัดขวางได้ ความศรัทธาเพียงเล็กน้อยที่เต็มเปี่ยมด้วยความตั้งใจ ย่อมมีพลังอันยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สินนับไม่ถ้วนที่ไร้ซึ่งใจศรัทธา